นอบักอันนี้หากินบ่เป็นตีภาษากินข้าว
โอ้ แม่มาขูดเลข
แม่ตั้งไว้รอข้างเสามึงเอาหัวเข่าหรือ
<laughs> กราบสวัสดีสบายดี เบิร์ดสุขสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา
Okay.
reaction เพลงอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเนาะกับผลงานเพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอเข้ามานั่นเองเนาะเพิ่นบอกว่าเพลงนี้ดังทั้ง TikTok ว่าซั่นพี่น้องเออจัดไปเนาะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าหิวข้าวว่าซั่น <laughs> แม่นบ่พี่น้องแม่นล่ะหิวข้าวเนาะ ศิลปินแม่นกุ้งเมือง แพว่าซั่น vs กับ ยายเคเปบ่เซา <laughs> โอ้ยเป็นตะทุกข์ย้อนนั่นล่ะเปบ่เซาดิเนาะ vs กับฝรั่งข้างโคกว่าซั่นโอ้ยสงสัยฝนบ่ตกเนาะทางบ้านเพิ่น <laughs> โอเคพี่น้องครับไปฟังกันเลยดีกว่าว่าสิเป็นจังไดเพลงหิวข้าวนี่นะไปกันพี่น้อง โอ้ ส่งไปตาตลกเถอะล่ะโอ้โอ้ <laughs> แต่งหน้าเป็นโปเกมอน
หิวเข่า หิวเข่า
โอ้
หิวข้าวหิวเข่าหิวเข่า
โอ้ เปิดว่าหิวข้าวโลดโอ้ยสมชื่อเพลงแต่ละ
ข่อยหิวข้าวข่อยหิวเข่า หิวเข่าหิวเข่าข่อยหิวข้าวข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวข้า
เอ้า โอ้ยเฮ็ดบาปเจ้าเนาะ
ว
ไปหากินข้าวเด้อโอ้ เหรียญบาทหัดอยู่เอิกพี่น้องป๊าดเหรียญเอียงสมัยใหญ่แท้ แม่นอันเหรียญจตุคามบ่นะ <laughs> โอ้ยทรงคือจตุคามแต่เนาะ
อีแม่เล่าไปจังใดก็บ่สนใจข่อยเนี่ยอีแม่ลวกผักน้ำพริกตัวแค่หามาที่แม่ข่อยนี่หิวเข่าข่อยนี่หิวข้าว
เด้อ <laughs> หิวข้าวแม่ก็บ่อยู่
หิวเข่า
โอ้ยแต่เฮ็ดบาป
หิวเข่า หิวข้าวหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าข่อยหิวข้าวข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าข่อยหิวข้าวข่อยหิวเข่าหิวเข่าหิวข้า
โอ้ย
ว
อีตนเจ้าผู้ใดทาแก้มให้เจ้า <laughs> โอ้ยนอนชักดิ้นชักงอพี่น้องหิวข้าว
ถ้าบ่เป็นตาได้กินง่ายข่อยสิไปหาแลนเล่นละเด้ออีแม่
อืม อืม
สิไปหาแลนละเงี้ยแง่แง่แค่กระปอบจังสิมีประโยชน์กว่าสันดอกว่า
เอาไปไป เออ เออ <laughs> ไปหากระป๋องก็มาดังไห้บัดนี้ โอ้ย โอ้ย ให้เป็นจังหวะเนาะเอา
โอ้ยเมียได้อว่า
โหท่อบักน้อยน้อยนี่เป็นตามอยลายแท้มามาพ่อใหญ่สิพาไปสาวมอ
อืม
ว้ายฝรั่งผีบ้าเอ้ย
ฝรั่งผีบ้าว่าซั่น <laughs> เด็กน้อยไปตามม้อยหลายมันเป็นว่าเป็นสาวหมอยโอ้ย ไปหาเท่าใครได้เป็นสาวหมอยนี่บ่เอาเด้
หิวข้าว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 ข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าว
โอ้ยฟังกะอีตาอีตนแล้วเนาะ
ข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าวอีแม่เจ้าไปทางใด
แม่กับบ่อยู่หิวข้าวพร้อมโอ้
นอ บักอันนี้หากินบ่เป็นตีภาษา
แม่มาขูดเลข
ไว้รอข้างเสาหัวเขาหรือ
โอ้ยขูดเลขคือแอดดี้นี่แหละแอดดี้ก็ขูดเลขจังซี่ล่ะ
หิวข้าว
แมวตั้ง
โอ้ย
จังไดล่ะ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าวหิวข้าว
ลูกก็หิวข้าวแม่ก็ไปหาเลขอยู่ ไปโต๊ะทึน
หิวข้าวหิวข้าว
โอ้ยเมื่อย เออ อย่ากวนแม่เด้อแม่กำลังขูดเลขอยู่เด้น่ะ
โหท่อบักน้อยน้อยนี่เป็นตามอยลายแท้ มามาพ่อใหญ่สิพาไปชาวมอ
เปิดอาดลาดเลยมาดิ หยาดฝรั่งเออป้าก็ไปแป้ก็เออ เออเบิดจักปองเลย เออ ขูดนะสัตว์ โอ้ยได้จักตัวได้ตัวได้บอกแอนนี่เด้
หิวข้าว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 ข่อยหิวข้าวข่อย
โอ้ย
หิวข้าว
เบอร์บุตรเรียนเบอร์
ข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าวอีแม่เจ้าไปทางใด
แม่มาขูดเลขอยู่ลูกหละ
โอ้ยนอนอบักอันนี้หากินบ่เป็นตีภาษา
เออ
แม่ตั้งไว้รอข้างเสามึงเอาหัวเขาหรือเอาส่วนน้องยืนเฮ็ดกอจอตาบ่มึนละ
หิวข้าว
แมวตั้งไว้หันมันบ่เบิ่งจังไดล่ะ
มันบ่เห็นเนาะ
หิวข้าวหิวข้าวข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวข่อยหิวข้าวข่อยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
โอ้ยบักหลาหิวข้าวอีแม่ พอแล้วอย่าสกูดเลขหลาย หิวข้าวแล้ว แม่บอกว่าบ่มีเงินซื้อข้าวเลยลูกกูซื้อเลขเบิดแล้ว <laughs> คือแอดดีล่ะพี่น้องซื้อเลขเบิดบ่มีเงินกินข้าวไอ้เนาะ สิบ่ตายก่อนว่าพ่อแม่สิขูดเลขแล้ว <laughs> จะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกับผลงานเพลงหิวข้าวก็หิวคักหิวแล้วหิวอีหลีหิวสมซื้อเพลงอีหลีพี่น้องเนาะเปิดมาก็หิวข้าวหิวข้าวเลยนะพี่น้องเนาะจะเป็นผลงานเพลงที่ฟังแล้วก็คลายเครียดดีพี่น้องคือแบบเป็นเพลงที่ห้าอีหลีเนาะห้าแล้วก็ตลกนั่นเองเนาะก็คือ ใน MV เนาะเพิ่นก็แต่งหน้าแบบเป็นโปเกมอนนะพี่น้องก็น่ารักตะมูตะมิเนาะแล้วก็มีเหรียญอันแต่จตุคามมันก็ชื่อว่าเหรียญบาทบ่แม่นเนาะพี่น้องเหรียญจตุคามเนาะบักใหญ่บนเบิ่งเกิ่งอยู่มัดขอดไว้เสือหั่นเนาะก็คืออันเด็กน้อยหั่นล่ะพี่น้องเนาะก็คืออ่อนแม่เนาะเพราะว่าหิวข้าวอีแม่เอ้ยจะไปอยู่ไสก็หิวข้าวก็จะบ่มาแล้วก็สิไปหาแย่กระป๋อไปหาเล่นได้บ่ได้มีประโยชน์กว่าพุ่นว่าซั่น ใครก็สิมาถ่ากินข้าวนำแม่ว่าซั่นสุดท้ายก็ยังกันอ่อนแม่คือเก่าพี่น้องหิวข้าวนั่นเองเนาะโอ้ยเนาะกับผลงานเพลงนี้กับเพลงหิวข้าวหั่นล่ะพี่น้องเนาะก็สมชื่อเพลงหั่นนะ <laughs> สุดยอดหลายพี่น้องแอนนี่ฟังแอนนี่ก็หัวตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงอีหลีนี่เนาะสุดยอดหลายเด้อแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่คอมเมนต์ขอเพลงนี้มาเนาะโอ้ยตลกหลายเด้อเนาะขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาครับฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่นั่นเองเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้แอนนี่ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แหละพี่น้องก็พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบาย